ชุดแต่งพิเศษจากโรงงาน สวยจัดพร้อมไมล์น้อยเพียง 38,644 กิโลเท่านั้น คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้มดจะพามาพบกับกระบะนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่หล่อมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวแต่งพิเศษจากโรงงานนะคะ ก็คือเจ้า Athlete นั่นเองเป็นโมเดลปี 2018 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ว่าสวยและน่าใช้มากแค่ไหน กับความคุ้มค่านะคะ จากรถใหม่ที่หายไปถึง 320,000 บาทเลยทีเดียวนะ กับคันนี้เราเริ่มดูที่ด้านหน้ากันเลย กระจังหน้าจริงๆ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าฮันนี่โคบนะคะ ก็คือตัวข้างหน้ามันจะเป็นรังผึ้งนะคะ แต่สำหรับคันนี้เองลูกค้าได้ไปเพิ่มในส่วนของตะแกรงตะข่ายตรงนี้ขึ้นมานะคะ เท่าที่มองก็อาจจะมีประโยชน์ในส่วนของการดักตัวแมลงนะ สมมุติว่าเราขับรถในส่วนของกลางคืนเนี่ย ก็คือกระจังหน้าของรังผึ้งมันจะใหญ่พอสมควร แล้วเวลาเราวิ่งกลางคืนแมลงมันก็จะเข้าไปในส่วนของในด้านหน้าของห้องเครื่องพวกตรงนี้นะคะที่รับตัวแมลง แต่ตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามนะ เป็นความชื่นชอบของลูกค้าคนเดิมเนาะ และก็มันก็ใช้ประโยชน์ได้2อย่างคือสวยงามเพิ่มขึ้นแล้วก็ ได้ดักแมลงด้วยในตัวส่วนที่มันตัวใหญ่ๆเนาะมันก็จะไม่ผ่านเข้าไปในส่วนของตรงนี้นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกให้นะคะ ตัวแต่งพิเศษจากโรงงานเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอก Athlete นะคะ ก็จะทำมานะ ก็จะมีในส่วนของ cab แล้วก็ในส่วนของ 4 ประตูก็มีอยู่ 3 รุ่นนะคะ ก็จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ ก็คือคันนี้นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ แล้วก็เป็นออโต้ CWD ก็คือตัว 4 wheel นั่นเองนะคะ เพราะว่าในส่วนของ Athlete ในโมเดลปี 2018 อย่างที่เรารู้ๆกันก็คือเขานำในส่วนของรุ่น GLS Limited นะคะ มาตกแต่งเพิ่มพิเศษนะคะ พิเศษขึ้นมามันจะมีตัวไหนให้บ้าง อย่างที่เราเห็นชัดเจนก็คือในส่วนของด้านหน้ากระจังหน้ามาพร้อมแม็กในแบกสีดำตัวนี้นะคะ แล้วก็ คันนี้มันเป็นสีดำเนาะ มันก็เลยดูไม่โดดเด่นเท่ากับสีขาวนะคะ ในส่วนที่ตกแต่งมาพิเศษก็จะมีบันไดข้างนะคะ บันไดข้างที่อาจจะมีสติกเกอร์ลายสีส้มคาดให้ยาวจนถึงด้านหลังเลย แล้วก็มีสติกเกอร์ Athlete นะคะ มือจับนะคะก็จะเป็นสีดำแบบตัวรถนะคะ หูกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำรับกับตัวรถ และก็รวมถึง steering bar ข้างหลังก็เป็นสีดำแล้วก็มีสติกเกอร์สีส้มคาดนะคะ ตัวนี้นะ ลูกค้าเดิมเนี่ยเขาดูแลรถดีมากๆเลย สมแล้วกับไมล์เพียง 34,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตรงนี้จะติดตั้งในส่วนของเขาเรียกว่ากันแมลงเนาะตัวนี้ กันสาดสิไม่ใช่กันแมลงกันสาดด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ ตกแต่งลงตัวสวยงาม เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้เลย พร้อมกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ scuff plate นะคะ ตกแต่งได้ลงตัวสวยงาม แต่ก็เป็นอะไรที่เดิมๆจากโรงงานเลยนะ ไม่ได้แต่งอะไรพิเศษเพิ่มเติมมา มีแค่กระจังหน้าในตัวของตะแกรงตรงนั้นที่เขาเพิ่มเติมมานะคะ นอกนั้นก็คือจากโรงงานจากมิตซูเลย จากโรงงานของมิตซูเลยทั้งคันนะคะสำหรับตัวนี้นะ ก็เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะ 181 แรงม้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มันก็มีในส่วนของภายนอกที่เพิ่มเติมมาจากอย่างที่มดบอกว่านำรุ่น GLS Limited มาแต่งพิเศษเป็นตัว Athlete นะคะเขาให้อะไรมาบ้าง ภายนอกที่เรามองเห็นก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ในส่วนของภายในเนี่ยเยอะมากมายเลยที่แตกต่างกันนะคะมาดูในส่วนของภายในกันนะคะสำหรับเจ้า Athlete คันนี้นะ มาดูถึงความหล่อนะคะ ความน่าใช้ความประหยัดที่คุ้มค่าไปถึง 320,000 บาทเลยนะจากรถใหม่นะ กับไมล์เพียง 38,644 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ภายในก็จะแต่งด้วยเบาะสีดำ สลับสีส้มและก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟฟ้าให้นะคะสำหรับ Athlete พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย แบบนี้พวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้ก็คือมี cruise control ให้แล้วก็มีส่วนในส่วนของปรับเปลี่ยนเครื่องเสียง หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ หน้าจอของมิตซูนะเดี๋ยวกดตัวนี้ให้กุญแจอยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้เพิ่งได้เข้ามาแล้วก็ล้างแล้วก็มาทำการรีวิวให้ชมเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยบอกเลยรถไม่ได้เก็บงานอะไรทั้งนั้นนะคะรถสวยอยู่แล้วแล้วก็รถเดิมๆอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะภายในเดี๋ยวนะให้หน้าจอขึ้นก่อนสักนิดหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของภายในนะก็จะเป็นระบบสัมผัสนะคะแล้วก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เครื่องเสียงแล้วก็ยังใส่แผ่นได้อยู่นะในรุ่นนี้แอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติให้แบบนี้นะคะ ส่วนคันนี้ก็คือเกียร์ธรรมดานะ อย่างที่รู้กันนะ เรามาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ มดมองว่ารุ่นนี้นะ เป็นรุ่นที่ เขาเรียกว่าไง ความเขาดีไซน์ความกว้างให้รับกับสรีระนะของการนั่งภายหลังเนี่ย ตอนหลังนี่นั่งสบายพอสมควรนะคะ ก็คือเขาไม่ติดเขาไม่ชันนะคะ แล้วก็หลังคาเพดานน่ะค่อนข้างที่จะสูงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ตัวสูงน่ะก็สามารถนั่งได้โดยที่แบบว่าไม่เขาเรียกว่าหัวไม่ชนเพดานเนาะก็ถือว่านั่งสบายนะคะสำหรับ Athlete นะคันนี้นะ ตอนนั้นราคาที่เขาเปิดตัวในโมเดลปี 2018 นะคะ ถ้ามดจำไม่ผิดตอนนั้นราคาอยู่ที่ 879,000 บาทนะคะ กับคันนี้พิเศษสุดๆเลยนะ กับราคา 559,000 บาทนะคะ ประหยัดไปถึง 320,000 บาท กับไมล์เพียง 30,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ กับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% 12 เดือนเราก็มีให้ หรือเริ่มต้นที่ 2.79 เราก็มีให้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันที่ด้านหน้า และไปดูห้องเครื่องถึงความสวยงามของเจ้าคันนี้กันนะคะ ว่าคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะ ตัวนี้นะ อย่างที่เห็นที่มันผ่านมา ในส่วนที่มดรีวิวไปนะคะ ลูกค้าจะบอกว่าคุณมด มีสีขาวบ้างไหมนะคะ เพราะว่า ไม่เห็นสีขาว เอ้ย ไม่ใช่สีดำลูกค้าจะชอบสอบถามว่ามีสีดำบ้างไหม เพราะว่าไม่เห็นสีดำเลย เห็นคุณมดมารีวิวจะเป็นสีขาว ใครที่ชื่นชอบนะคะ ในส่วนของสีดำนะคะ บอกได้เลยว่ามาแล้วสำหรับคันนี้ และสวยเดิมมากๆเลยนะคะ กับไมล์น้อยสุดๆเลยนะสำหรับคันนี้อ้อมดลืมบอกไปอีกนิดนึง ในส่วนของด้านหน้านะที่ลูกค้าแต่งมาจะเป็นตัวนี้นะคะไททันสปอร์ตตัวนี้ที่เขาแต่งเป็นตัวอะคริลิกเนาะเพิ่มขึ้นมาด้านหน้ากระโปรงเพราะจริงๆแล้วจะไม่มีนะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะไม่มีตัวนี้แล้วก็ตัวตะแกรงตัวนี้นะคะ นอกนั้นก็คือเดิมจากโรงงานหมดเลยนะ ในส่วนของห้องเครื่องจะสกปรกนิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งได้มาเนาะเราก็ยังไม่ได้ล้างได้อะไรเลยนะ มาทำการรีวิวให้ชมกันนะคะคานหน้าทุกอย่างจุดอาร์ค จะเป็นแบบนี้เลยนะถ้าจากโรงงานสกปรกนิดนึงนะเพราะยังไม่ได้ล้างนะคะ เนี่ยหัวน็อตนะคะ เดิมนะคะ ทุกจุดเลยนะคะเปื้อนนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้เอาแบบเรียวๆเลยนะ มาให้ชมกันนะคะ เพราะว่าพอได้เข้ามาปุ๊บก็นึกถึงนะคะ ลูกค้าที่สอบถามเข้ามานะคะสำหรับส่วนของสีดำคน สีดำน่ะเพราะว่ามีลูกค้าสอบถามเข้ามาอยู่ว่าตัวตกแต่งพิเศษเนี่ยสีดำมีบ้างไหมคุณมดเข้ามาแล้วนะสำหรับคันนี้นะคะเป็นโมเดลปี 2018 นะคะไททันนะคะ Double Cab นะคะตัว Athlete โมเดลปี 2018 กับราคา 559,000 บาทนะคะประหยัดไปถึง 320,000 บาทเลยทีเดียว กับไมล์เพียง 30,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นใครกำลังมองหาอยู่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าน่าใช้มากสำหรับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะยกหูโทรสอบถามมดได้ที่เบอร์ 0831006161 นะคะอยากได้แคมเปญพิเศษหรือแคมเปญแบบไหนนะคะสามารถโทรสอบถามได้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเองนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว 0% 12 เดือนเราก็มีให้นะคะหรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 เราก็มีให้นะคะมีฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงแถมให้ฟรี 1 ปีอุ่นใจในการใช้งานบริการแบบรถใหม่เลยนะสำหรับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะสำหรับคลิปนี้มดขอฝากเจ้า Athlete นะคะ รูปหล่อคันนี้กับไมล์น้อยๆกับความคุ้มค่าประหยัดไปถึง 320,000 บาทคันนี้ไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ